สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ เชื่อมต่อข้อมูลระหว่างตัวโปรแกรม Azure แล้วก็โปรแกรม Microsoft Excel นะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมเลยก็จะมี ชุดข้อมูลที่เป็น Excel แล้วก็ ตัวรูปภาพ เก็บไว้ในโฟลเดอร์ครับ ข้อมูล Excel นี้ให้เราทำการ Save As นะครับ ให้เป็นไฟล์ตัว ซี เอส วี comma delimited ก็ตอบโอเค แล้วก็ตอบ yes ได้เลยครับ มันจะ มาสร้างตัว template ก่อนครับ เมนูที่ใช้ในการ ดึงข้อมูลมาจาก Excel ครับ จะเป็นตัว Data Field ครับ ใน Field Name ผมจะแนะนำให้ตั้งชื่อเหมือนกับหัวคอลัมน์ของ Excel ครับ ตรงนี้จะมี Name มี Position ไอ ดี แล้วก็ Photo Name ครับ นี่ก็โอเคได้เลยครับ ใน Data Field ที่เป็น Photo Name นะครับ ผมจะใช้ในการเชื่อมต่อกับรูปภาพ เพราะฉะนั้นตรง Field Option นะครับ ให้ติ๊กถูก This is a unique field แล้วก็โอเคครับ ในการใช้ดึงรูปภาพจะใช้เป็น Photo ครับ วันนี้ผมตั้งชื่อว่า Photo แล้วก็เลือกรูปแบบของรูปภาพเป็นนามสกุล ตัวนี้ผมใช้เป็น เจ พี จี มาให้ติ๊กถูกตรง Use Folder Data Source ครับ เลือกโฟลเดอร์ที่เก็บรูปของเราไว้ครับ ตอบโอเคได้เลยครับ ตรง Key Field ครับ ตรงนี้จะสังเกต ตัว Photo Name ครับ ที่เราติ๊กถูกไว้จะขึ้นเป็นตัวหนาครับ เราเลือกเป็น Photo Name แล้วก็โอเคได้เลยครับ ตอนนี้เราได้เทมเพลตที่เราใช้ในการดึงข้อมูลนี้เสร็จสิ้นแล้วก็มาที่หน้า Data Entry ได้เลยครับ บอก yes เพื่อ save นะครับ ตอนนี้ผมเซฟเป็น Data ในหน้า Data Entry เราก็จะได้ ในส่วนชุดข้อมูลเป็น name position ไอ ดี แล้วก็ photo name อันนี้ก็จะเป็น photo การดึงข้อมูลจาก Excel ครับ ให้มาที่หน้า Database ครับ แล้วเลือก Import Wizard คลิก Next ครับ แล้วเลือก Comma นะครับ ไฟล์จะเป็น ซี เอส วี กด Next ตัวไฟล์ Excel ที่เปิดทิ้งไว้ครับ ให้ปิดไปได้เลยครับ ตัวนี้ให้เราค้นหาไฟล์ Excel ที่เป็นข้อมูลของเราครับ ให้ติ๊กถูกตรง Content Header Row แล้วก็คลิก Next ได้เลยครับ จะสังเกตใน Field Link ครับ ถ้ามี หัวคอลัมน์ที่เหมือนกันนะครับ ตัว Field Link ก็จะจับคู่ให้อัตโนมัติเลย แต่ถ้าไม่มีครับ เราสามารถจับคู่เองครับ แล้วก็มาแอดได้ทีหลัง เมื่อจับคู่ ทั้งหมดแล้วครับ ให้มาคลิกที่ next ได้เลยครับ ตัว Update Exit Record and Import New Record ตัวนี้จะเป็นการนำเข้าข้อมูล ข้อมูลใหม่แล้วก็ อัปเดตข้อมูลนะครับ ตัวนี้จะเป็นนำเข้าข้อมูลใหม่ ตัวนี้จะเป็นอัปเดตอย่างเดียว ให้เราเลือก ข้อหนึ่งครับ ก็ next ได้เลยครับ เลือก begin import ตัวโปรแกรมก็จะ แจ้งเรามาว่ามีข้อมูลเข้าทั้งหมด สิบแถว แล้วก็ next ได้เลยครับ แล้วก็เลือก finish เสร็จสิ้นแล้วครับชุดข้อมูลของเรา นี้ลองเลื่อนดูครับ จะสังเกตชุดข้อมูลของเรา ก็จะมีในส่วนของ Photo Name ที่ยังโชว์อยู่ เราสามารถซ่อนตัวนี้ออกได้เหมือนกันครับ ให้กลับมาที่หน้า Card Design ดับเบิลคลิกครับ ตรงแถบ Printing ครับ ให้เลือก Non Print แล้วก็โอเคได้เลยครับ แล้วก็ Save กลับไปที่หน้า Data Entry ครับ นี้จะสังเกตว่าจะไม่มีแล้ว เสร็จแล้วครับวิธีการเชื่อมต่อข้อมูลระหว่างตัวโปรแกรม Asure ID กับโปรแกรม Excel ครับ